Fortuner 2.8 TRD รุ่นปี 2018 รีวิวครับผม เอาละครับผมกล่าวสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับวันนี้กลับมาเจอกับผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะฮะแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันของเราในวันนี้นะครับเป็น Fortuner 2.8 TRD รุ่นปี 2018 นะครับผมนะครับออปชั่นคันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับออปชั่นจะครบคันขนาดไหนนะครับผมห้ามพลาดเลยเพื่อไม่เสียเวลาตามผมมาเลยครับผม เอาละครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้า Fortuner 2.8 TRD รุ่นปี 2018 กันแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นโฉมปี 18 2.8 ขับ 2 นะครับผม ใครกำลังมองหา Fortuner รุ่น 2008 เนี่ย คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม จริงๆ เนี่ยมันเข้ามา 2 คันนะฮะ แต่คันนี้เนี่ยติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับผม เหลือคันนี้อีก 1 คันนะครับผม รุ่นนี้เป็น 2.8 เป็น 2 wheel นะครับ เป็นขับ 2 นะฮะ ใครกำลังมองหาอยู่คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ ผมจะพาคุณลูกค้ามาดูออปชั่นตั้งแต่ด้านนอกไล่เข้าไปด้านในเลยนะครับผม เริ่มตั้งแต่ตัวไฟหน้ากันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ไฟหน้านะครับเป็น Bi-Beam LED Projector นะครับผมก็คือไฟสูงต่ำในหลอดเดียวกันนะครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light อยู่ด้านบนนะครับผม ด้านล่างนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะฮะ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอก LED ด้วยนะครับผมได้ไฟตัดหมอก LED แล้วนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้กระจังหน้าก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่รุ่นโฉมหลังจากนี้กระจังหน้าเขาจะเป็นสีดำเป็น TRD นะครับผม บางคนก็ซื้อมาเปลี่ยนมาแปลงกันได้นะครับผมด้านล่างนะครับเป็นตัวกระจังหน้ารังผึ้งนะครับ ไฟตัดหมอกก็มีโคมที่เป็นคิ้วโครเมียมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นโคมรังผึ้งแบบนี้เลยนะครับ สวยงามดีนะครับผม ตัวนี้เป็นสีขาวมุก two-tone นะครับ หรือว่าขาวมุกหลังคาดำนั่นเองนะครับผมสีสวยงามนะครับ ในเล่มก็เป็น two-tone นะคันนี้ ไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับผม มาต่อเลยที่ล้อแม็กนะฮะ ตัวนี้เป็นล้อแม็ก TRD ขอบ 20 นะครับผม จะต่างกับตัว Fortuner ธรรมดานะครับ ถ้า Fortuner ธรรมดาเนี่ยล้อแม็กเนี่ยเขาจะเป็นขอบ 18 นะครับผม ตัวนี้เป็นล้อแม็ก TRD ขอบ 20 เป็นลายใบพัดแบบนี้เลยนะครับผม สเปคเดิมจากโรงงานเนี่ยเดี๋ยวผมดูให้เลยนะครับ เป็น 265 50 R20 นะครับผม ตัวหน้ายางนี่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ แล้วตัว TRD เนี่ยโช้คเขาจะคนละตัวกับโช้คตัวฟอร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้จะมีความเกาะถนนมากกว่า นิ่มนวลมากกว่านะครับผม เน้นสายลุยนะฮะ ตัวของ Fortuner TRD ช่วงล่างเขาจะโช้คคนละตัวกับ Ford ธรรมดานะครับ แล้วก็ไล่มาเลยบันไดข้างนะครับ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวไฟกระจกนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ เป็นตัว LED Light Guiding ไล่มาเลยนะครับผมไล่มานะครับ ตัวที่ประตูมือจับนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า Smart Entry นะครับผมหรือว่าถ้าเรามีรีโมทอยู่กับตัวเนี่ยเราสามารถกดเปิดปิดรถได้เลยนะครับรัศมีเนี่ยไม่เกิน 0.7 เมตรนะครับผม ไม่เกิน 0.7 เมตร ก็กดคลิกเนี่ยล็อกรถหรือคลิกหนึ่งปลดล็อกรถตรงนี้ได้เลยทีเดียวนะครับมีโคมเป็นโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับสวยงามทีเดียวสี่ด้านเลยนะครับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับผม ไล่มาเลยล้อหลังก็แบบนี้นะครับตัวนี้เป็นดิสหน้าดิสหลังนะครับผมไม่ใช่หน้าดิสหลังดำนะ ถ้าเกิดเป็นฟอร์ธรรมดาหน้าดิสหลังดำนะครับถ้าฟอร์ TRD หน้าดิสหลังดิสนะครับเป็นดิส4เลยนะครับแล้วก็ตัวโช้คนะ เป็นโช้คสีแดงแบบนี้นะครับโช้คตัวใหม่นะครับผม ก็จะโช้คช่วงล่างคนละตัวกันนะครับ ด้านหลังนะครับไล่มาเรื่อยเลยนะครับตัวนี้ไฟท้ายเนี่ยก็จะคล้ายกับตัวโฉม P16 เลยนะครับเป็น LED และกระดิ่งเหมือนกันนะครับผมเป็นไฟวิ่งเป็นเส้นมาตามลอนนี่เลยนะครับกลางคืนนี่สวยงามมากเห็นไกลๆก็รู้ว่า Fortuner นะครับผมพร้อมกับตัวโลโก้นะครับของตัว Fortuner นี่ไล่มาเลยนะครับเป็น Fortuner นะครับลงมาจะเจอกับรุ่นของเขาก็คือ TRD Sportivo นะครับตัวนี้เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษแบบ TRD นะครับผมFortuner TRD ก็จะมีโลโก้แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวฝั่งซ้ายนะครับจะบ่งบอกถึงตัวรุ่นนะครับว่าเป็น 2.8 นะครับผม จริงๆเราก็ดูเครื่องยนต์ได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าบางทีมัวแต่ดูด้านนอกเนี่ยมันดูไม่ออกครับผมบางคนซื้อมาแปะมาอะไรก็ทำได้นะครับผม ด้านล่างนะครับตัวนี้เนี่ยกันชนหลังเนี่ยเขาจะมีเหมือนคล้ายๆสเกิร์ตเห็นไหม จะเป็นดำตัดกับสีของตัวรถนะครับค่อนข้างจะสวยงามทีเดียวนะครับดูแบบดุดันดีนะครับผม แล้วก็ต่อกันเลยนี่หลังคาดำให้ดูก่อนเห็นไหมฮะเป็นหลังคาแบบ two-tone ตัวนี้เป็นดำด้านนะหลังคาเนี่ย ตัวนี้ไม่ใช่ทำสีนะครับหลังคาต้องแจ้งก่อนนะครับจากโรงงานเนี่ย สีจะเป็น two-tone เนี่ยเขา wrap มานะครับเนี่ยจะเป็นรอย wrap เลยนะครับเขา wrap หลังคามานะครับจะไม่ได้ทำสีนะ เป็นหลังคา wrap เป็นดำด้านนะฮะ สีเป็น two-tone นะครับผม มาต่อกันเลยฝาท้ายนะครับรุ่นนี้ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับผม คลิกเดียวเปิดเลยนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ย ยังไม่มี kick sensor นะครับผมลูกค้าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าตัว 2.8 TRD เนี่ยมี kick sensor มาให้แล้วยังไม่มีนะฮะตัวนี้เป็นกดเปิดปิดธรรมดานะครับหรือว่ากดที่รีโมทก็ได้นะครับผมแต่ว่าข้อแตกต่างของฝาท้ายเนี่ยรุ่นนี้จะแตกต่างกับตัวธรรมดาอยู่2จุด นะครับซึ่งเป็นจุดสังเกตก็คือ1เลย จะมีลำโพงซับวูเฟอร์ด้านหลังอีก1ตัวแล้วก็นี่ตัวไฟตัวเนี้ยนะครับเวลากลางคืนเนี่ยเราเปิดฝาท้ายเนี่ยเขาจะมีแสงตัวเนี้ยมันยิงมาด้านล่างยิงมานี้แล้วก็เป็นโลโก้ TRD เลยนะครับสวยๆงามทีเดียวนะเดี๋ยวผมลองส่องที่มือจะเห็นชัดเจนไหม จะเป็นเหมือน TRD นิดนึงนะอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะไม่เป็นไรนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวปุ่มเปิดปิดนะครับในส่วนภายในนะครับผมตัวนี้ภายในเนี่ยเป็นโทนดำแดงนะเป็นเบาะหนังโทนดำแดงทั้งหมดทั้งคันเลยนะครับแต่ว่าตัวหลังคาเนี่ยเป็นหลังคาสีครีมครีมเบจหน่อยนะครับผมแล้วก็ตัวแน่นอนอยู่แล้วแถวแถว3เนี่ยเก็บขึ้นด้านข้างนะครับผม ก็ Fortuner ก็เป็นแบบนี้ทุกคันนะครับเกือบทุกรุ่นเลย Fortuner เนี่ยเก็บขึ้นด้านข้างหมดนะครับต้องเรียกว่าทุกรุ่นเลยดีกว่า Fortuner เนี่ยเก็บแถวหลังขึ้นด้านข้างหมดเลยทุกคันทุกรุ่นนะครับผมถ้าเป็นของพวกยี่ห้ออื่นเนี่ยอาจจะมีการพับลงพับเรียบบ้างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบของแต่ละรุ่นนะเนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับแล้วก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในกันนะครับแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูมุมมองอย่างนี้ก่อนเห็นไหมฮะ ปึ๊บมองเข้าไปเนี่ยกว้างขวางเลยแอร์3แถวเหมือนเดิมนะครับแถวกลางแถวหน้าแถวกลางแถวหลังนะครับครบถ้วนทีเดียวนะครับผมก็บอกว่าเย็นทั้งคันนะครับไม่ต้องกลัวนั่งร้อนกันเลยนะครับเปิดแอร์หลังให้เขาเนี่ยเขาเย็นทั้งคันนะครับผมแอร์มี3จุดแบบนี้เลยอันนี้ก็เป็นมุมมองกว้างๆนะครับนี่ให้ดูลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับตัว Fortuner TRD นะครับผมก็สวยงามดีนะเดี๋ยวว่าผมจะพาไปดูออปชั่นเพิ่มเติมด้านในด้วยแต่ก่อนที่เข้าไปในเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์กันก่อนครับผม ในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับผม Fortuner คันนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ 2,800 cc นะครับหรือว่า 2.8 ตามชื่อรุ่นของเขานั่นเองนะครับผมเรื่องขุมกำลังเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเพียงพอแน่นอนนะครับผมบุกน้ำลุยไฟขึ้นเขาลงเขาเนี่ยสบายๆครับพอแน่นอนครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับความปลอดภัย ABS ก็มีให้ครบถ้วนนะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องความปลอดภัยมาตรฐานนะครับทุกรุ่นก็ต้องมี ABS อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวเพจนะครับนี่ให้ดูเลยรถคันนี้นะครับผลิตเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2018 นะครับผมให้ดูเพจกันแบบสดๆเลยว่ารถคันนี้เป็นปี 18 จริงๆนะครับผมให้ดูเพจกันเลยนะครับในเรื่องของโครงสร้างนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับคันนี้ดูแล้วเนี่ยเดิมทั้งคันผมเช็คดูแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าหลังซ้ายขวาเนี่ยโครงสร้างเดิมหมดไม่เคยมีชนหนักแน่นอนนะครับผมคันต่างๆคงเดิมหมดฝากระโปรงเดิมหมดนะครับผมลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับว่ารถจะมีการย้อมแมวมาขายที่นี่คัดรถเกรด A ทุกคันนะครับผมก็จะคัดรถเกรด A ทุกคันมารีวิวเหมือนกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เสียชื่อกรเพชรยนต์นะครับจะเอารถมาเน่าๆมาแนะนำเนี่ยคงไม่ใช่แล้วนะครับผมอันนี้ก็เราจะคัดเลือกรถเกรด A ทั้งนั้นนะครับมาให้ลูกค้าดูนะครับผม เพื่อประกอบการตัดสินใจลูกค้าได้ด้วยนะครับผมหากว่าลูกค้าอยากเข้ามาดูรถจริงก็นัดเข้ามาดูได้เลยที่โชว์รูมเพชรยนต์นะครับอยู่ ถนนเสรีไทยนะครับผมซอย68 แยก1นะครับก่อนเข้ามาก็โทรหาผมก่อนก็ได้นะครับผมหลักๆของตัวเครื่องยนต์ห้องเครื่องเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับและที่สำคัญนะครับออปชันเนี่ยอยู่ข้างในหมดเลยนะครับไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับผม ด้านในนี้ต้องบอกว่าออปชันนี่ครบครันแบบไม่งกสเปคกันเลยครับสำหรับตัว Fortuner 2.8 TRD คันนี้นะครับผมจะพาไล่ดูทีละจุดเลยนะครับว่าออปชันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มกันที่ตัวหน้าปัดกันก่อนเลยนะครับเห็นไหมฮะหน้าปัดยังเป็น TRD เลยนะครับผมเป็น LED ขาวตัดแดงนะครับบ่งบอกถึงความเป็น Sportivo ของ Fortuner TRD คันนี้อย่างชัดเจนนะครับผมแล้วก็ตัวหน้าจอตรงกลางเนี่ยแสดงผลการขับขี่ได้ด้วยนะฮะ เราก็ได้ดูต่างๆได้เลยนะครับอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยดูแบบเรียลไทม์ได้เลยนะประวัติการใช้งานต่างๆเนี่ยเราเปิดดูหน้านี้ได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นหน้าของการแจ้งเตือนค่าต่างๆก็จะเป็นวิทยุเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็ดูหน้าช่องนี้ได้นะครับหน้าของการแจ้งเตือนนะครับผมก็จะมีให้ดูแล้วด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับรุ่นนี้รองรับภาษาไทยนะครับตัวหน้าจอที่เป็น LED ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาเปิดตั้งค่าตั้งหลังเราได้เลยนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะครับผมดึงออกมานิดนึงนะครับก็จะเจอกับตัวพวงมาลัย multifunction นะครับผมแยกชัดเจนนะครับฝั่งซ้ายใช้ควบคุมหน้าจอตรงกลางนะครับฝั่งขวาควบคุมหน้าจอตรงหน้าปัดนะครับผมนี่หน้าจอตรงนี้นะครับใช้ไม่ยากนะครับแล้วก็ที่พวงมาลัยเนี่ยรุงรังไปหมดเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะฮะ Paddle Shift ก็อยู่ตรงนี้นะครับผม เกียร์ Paddle Shift มีมาให้แล้วนะฮะสับเกียร์กันเองในตรงมือเนี่ยครับกระดิกไปเลยฮะไม่ต้องมานั่งสับตรงคันเกียร์นะฮะหรือบางคนเนี่ยอยากสับตรงนี้ก็ได้นะครับผมนี่บวกลบเนี่ย S บวก S ลบเนี่ยตบขวาเข้ามาเลยนะครับผมหรือว่าเราตบแล้วเนี่ยอยากจะมาขยับตรงนี้ก็ใช้งานได้ควบคู่กันไปนะครับไม่ใช่ว่าต้องใช้อันใดอันหนึ่งนะก็คือเราใช้งานผสมผสานกันได้นะครับบางคนอยากจะใช้ที่แขนตรงนี้ที่คันเกียร์อยากจะใช้ที่มือกระดิกก็ทำได้นะครับผม นี่ในส่วนตัวพวงมาลัยนะยังไม่หมดนะที่ก้านพวงมาลัยเนี่ยยังมีตัวนี้มาให้อีกครับผม Paddle Shift ฮะหรือว่าระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมรุ่นนี้มีมาให้แล้วนะครับขับทางไกลเนี่ยเรื่องการเมื่อยล้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าช่วยได้พอสมควรเลยนะครับสำหรับตัว Cruise Control ตัวนี้นะครับนะฮะนี่แค่พวงมาลัยนะฮะออปชั่นยังขนาดนี้เลยนะครับผมแล้วก็มาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะครับผมเปิดปิดออโต้นะครับพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะครับอยู่ด้านในนะครับกดคลิกเปิดคลิกปิดได้เลยนะครับผมเห็นไหมออปชั่นก็ผมต้องบอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นเดี๋ยวครบคันจริงๆนะครับก็พาไล่ดูแบบจุดๆหน่อยคลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับแต่ว่าจะไล่ดูแบบครบถ้วนกันเลยนะครับ ทีนี้มาดูตรงจุดตรงนี้กันมากนะครับผมตรงเปิดประตูดีกว่านี่ ตัวนี้จะเป็นแผงควบคุมต่างๆนะครับของตัวกระจกรถนะครับผมตัวนี้พับเก็บอัตโนมัตินะครับแล้วก็กระจกเนี่ยปรับองศาอัตโนมัตินะครับกระจกเนี่ยภายในนะที่เป็นประตูเนี่ยออโต้ทุกบานนะครับผมเป็น2คลิกทุกบานนะครับลงมาด้านล่างนะครับนี่จะมีอยู่2อันก็คือตัวควบคุมตัวฝาท้ายนะครับตัวนี้เราเปิดฝาท้ายจากภายในรถได้นะครับผมกดค้างไว้3วิฝาท้ายเปิดเลยนะครับตัวนี้จะเป็นการล็อกไว้เผื่อเขามาโดนนะครับถ้าเรากดคลิกลงไปเนี่ย ตัวนี้จะทำให้เราไม่สามารถที่จะเปิดฝาท้ายได้หรือว่าเป็นตัวล็อกฝาท้ายนั่นเองนะครับผมก็มีสวิตช์แยกมาให้นะครับ Push Start ก็เป็น Push Start โลโก้ TRD เลยนะครับผม สวยงามทีเดียวนะครับแผงคอนโซลต่างๆเขาก็จะเป็นโทนดำแดงหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะหรือแผงคิ้วต่างๆของตัวประตูเนี่ยก็จะเป็นโทนดำแดงหมดนะครับแผงคอนโซลก็เป็นดำแดงหมดเลยนะครับผมด้านหลังก็โอ้โหจะมืดหน่อยนะครับประทานโทษลูกค้าทีนะครับก็เป็นโทนดำแดงคันนี้ติดฟิล์มค่อนข้างมืดนะ คันนี้เนี่ยเขาติดฟิล์มมาเนี่ย บานหน้า60รอบคัน 80% นะครับแสงผมเลยเหลือแค่นี้นะครับผมแต่ว่าพยายามจะให้ลูกค้าดูชัดเจนนะครับให้เห็นครบถ้วนทุกจุดเลยนะครับผม ต่อเลยครับนี่มาที่ตรงหน้าจอกันบ้างนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอพร้อมกล้องมองหลังนะครับผมเป็นหน้าจอมัลติมีเดียนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมที่สำคัญนะครับตัวนี้ มี Navigator มาให้ด้วยนะครับผมมีแผนที่ในตัวนะครับ แล้วต้องบอกเลยว่า Navigator โฉมเนี้ยใช้ง่ายมากๆนะครับ ภาพชัดเจนสวยงามค่อนข้างแม่นยำเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเขาใช้ดาวเทียมของ Toyota โดยตรงนะครับผมไม่เหมือน Google Map นะครับผม แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเปิด Google Map มันง่ายกว่าไหมอันนั้นผมก็ไม่เถียงครับ อันนั้นก็สะดวกกว่าจริงครับ เพราะเราแค่คลิก2ทีเนี่ยมันก็เปิดได้แล้วในมือถือเราเนาะก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับแอร์นี่เป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับผม แต่ว่ารุ่นนี้ ไม่แยกโซนนะ เป็นออโต้โซนเดียวนะครับ ใช้เป็นองศารวมนะครับผม ตัวด้านขวาก็เป็นกดออโต้นะครับ ตัวฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็น กดให้แอร์หลังนะครับ อย่างเช่นคนนั่งหลังเนี่ยถ้าเราไม่เปิดแอร์เนี่ย โหนั่งร้อนเหงื่อแตกกันเลยครับ เราต้องเปิดแอร์ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อทำให้แอร์หลังเนี่ยทำงานนะครับผมก็มีสวิตช์แยกมาให้ชัดเจนนะครับองศาเนี่ยน้อยสุดเนี่ยน่าจะได้ 17 องศานะเดี๋ยวผมเบาลงก่อน ได้ 18ลงมาก็ 17 โลนะฮะมากสุดนะครับ เต็มที่เนี่ยอย่างเช่นหน้าหนาวใครขี้หนาวก็ 33 องศานะครับผม นั่งร้อนกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวแอร์นะฮะแต่ต้องยอมรับว่าแอร์ของ Toyota เนี่ยเขาเย็นจริงนะเย็นเจี๊ยบเลยครับเปิดแป๊บเดียวเย็นทั้งคันเลยนะครับผม แล้วก็มาดูแผงคอนโซลกันบ้างนะครับ ตัวนี้แผงคอนโซลเนี่ยเป็นตกแต่งเป็นคาร์บอน Kevlar มาให้นะครับ อันนี้คือเป็นเดิมๆเลยนะแบบนี้มาเลยนะครับ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับผมพร้อมกับตัวเกียร์ที่เป็น speed manual นะครับ ปรับขึ้นลงทดเกียร์เองได้นะครับผมไล่ลงมานิดนึงก็จะเจอกับตัว Drive Mode นะครับ เป็น Eco Mode กับ Power Mode นะครับผมเลือกการใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้จะมีแผงอีก 2 จุดนะครับ ก็คือ Traction Control นะครับ หรือว่าตัวป้องกันล้อหมุนฟรีนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าระบบ Auto Stop Start System นะครับผม หรือว่าเรียกภาษาบ้านๆของเราก็คือแบบ ดับเครื่องเองติดเครื่องเองอัตโนมัติอะไรประมาณนั้นนะครับผม ตัวนี้มันจะทำงานกรณีที่ว่าเราขับรถไปจอดติดไฟแดงนะครับ แล้วเราเหยียบเบรกค้างไว้ประมาณ2วิเนี่ย รถเนี่ยเขาจะทำการดับเครื่องให้เราเนี่ยออโต้เลยนะครับ เพื่อทำการ save น้ำมัน แต่ว่าระบบต่างๆของตัวรถเนี่ยยังทำงานอยู่ปกตินะครับผมแต่หากว่าเราไม่ชอบตัวนี้เราก็สามารถที่จะกดสวิตช์เปิดปิดได้นะครับ มันจะขึ้นเตือนที่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับผมนี่ อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่ปิดเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ มันจะไม่มีอะไรขึ้นมานะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าผมปิดตัวออโต้ดับเครื่องเนี่ยมันจะขึ้น A off แบบนี้นะครับผมก็คือระบบทำงานนะครับ ต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะขึ้นที่หน้าจอตรงนี้หมดเลยนะครับไม่ว่าเราจะกดเปิดปิดสวิตช์อะไรนะครับผม traction control ต่างๆ เรากดอะไรมันก็ขึ้นเตือนตรงนี้หมดเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมกดตรงนี้ออกมาให้ดูก่อน ประมาณนี้นะครับเนี่ยผมกดปิดระบบล้อหมุนฟรีเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนเนี่ยกดเปิดมันก็จะหายไปนะครับผมระบบเนี่ยก็จะขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้ก็ดูใช้งานง่ายดีนะครับผมสำหรับตัว Fortuner คันนี้นะครับหลักๆก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าหลักๆเนี่ยออปชันเนี่ยมันจะไปอยู่ในส่วนของตัว เรื่องของการใช้งานมากกว่านะครับ เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็จะเป็น Navigator นะครับ Gear Paddle Shift นะครับผมCruise Control นะครับ Air Auto อะไรเงี้ยครับก็มีมาให้ครบถ้วนหมดแล้ว แล้วก็ตัวหน้าปัดตรงกลางก็มีหน้าจอแสดงผลการขับขี่ให้เราดูแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับ ก็สะดวกสบายดีนะครับผม นอกเหนือจากนี้นะครับ cool box โหตรงที่กดยังเป็นโลโก้ TRD เลยนะคิดดูเขากลัวไม่เชื่อว่าเป็น Fortuner TRD นะฮะนี่เปิดมาก็เป็น cool box นะครับ เก็บของแช่ของได้นะครับ ลงมาด้านล่างก็เป็นเกจปกตินะครับ ไม่มีอะไรนะครับผมที่วางแก้วโอ้โห Fortuner นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผมเคยเล่ารอบนึงแล้วอย่างเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็ช่องหนึ่งนี่ กดก็คลิกไปทีนึงก็มี2รูแล้วนะครับผม ครบถ้วนทีเดียวสำหรับตัว Fortuner คันนี้นะครับ แล้วก็ตัวแผงนะครับมีกระจกนะครับ กระจกทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับผมนี่เปิดปึ๊บปึ๊บได้เลย เปิดกระจกมีไฟให้ด้วยครับ ฝั่งคนนั่งนะฮะ เท่ไหมล่ะ อย่างเฟี้ยวเลยนะครับผม ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ที่เป็นไฟสองแผนที่เนี่ยเป็นไฟ LED สีขาวนะครับผมมีให้2จุดนะมีจุดนี้แล้วก็มีด้านหลังด้วยนะครับผมแล้วก็เอาพูดถึงเรื่องแอร์เนี่ยลืมบอกเลยนะครับแอร์เนี่ยถ้าเราเปิดแอร์หลังให้เขาเนี่ยเราแค่กดแอร์แค่จุดเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวส่วนที่เหลือเนี่ยด้านหลังเนี่ยเขาจะมีแผงควบคุมของเขาต่างหากนะครับผมเขาก็จะเร่งพัดลมของเขาเองได้เราไม่ต้องยุ่งกับเขาเลยให้เขาเปิดของเขาไว้อย่างเดียว เปิดให้เขาอย่างเดียวนะครับผมเนี่ยเขาใช้งานของเขาเองได้เลยนะครับสะดวกสบายดีนะครับแอร์ก็มี3แถวเย็นทั่วทั้งคันแน่นอนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในของ Fortuner TRD คันนี้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ข้ามไปได้ยังไงนะครับ ตัว 2.8 TRD ลำโพงเนี่ยเป็น JBL ทั้งคันนะครับ ลืมบอกเลยนะครับผมลำโพงเป็น JBL ทั้งคันนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตัวลำโพงเล็กเนี่ยเขาก็จะมีโลโก้ของตัว JBL บอกหมดเลยนะครับเนี่ย นะฮะเป็นของ JBL ทั้งคันนะครับ เสียงนี่ต้องบอกว่าตึบตับเลยนะครับผมเสียงค่อนข้างจะดีเพราะมากๆเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับไฟล์เสียงด้วยนะบางทีเราเอาไฟล์ไม่ดีมาเปิดเงี้ยเสียงมันก็อาจจะไม่ค่อยดีนะครับถ้าเกิดเราเปิดพวก JOOX พวก Spotify อะไรเงี้ยเราเปิดแบบ แอปที่มันฟังเพลงแบบชัดๆอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าคันนี้เสียงแบบหูลื่นหูมากเลยนะครับสำหรับตัว JBL ผมส่วนตัวผมชอบมากครับของลำโพงที่เป็น Fortuner รุ่นนี้นะครับผม หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วผมจะมาสรุปให้ท้ายคลิปนะครับ เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Fortuner 2.8 TRD คันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าออปชันเนี่ยจัดหนักจัดเต็มสเปคมาให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ Navigator Paddle Shift Cruise Control มีมาให้หมดแล้วนะครับ แถมชุดแต่งเนี่ยที่เป็นลำโพงก็เป็นลำโพง JBL ด้วยนะต้องบอกว่าเสียงนี่ตึบตับกระหึ่มหูสนั่นกันแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้เนี่ยเลขไมล์เนี่ยวิ่งไปเพียงแค่ 64,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผม 64,837 กิโลนี่คือแบบณตอนนี้นะ64,837 กิโลนะครับต้องบอกว่าใช้ไปน้อยมากๆนะครับหากใครสนใจนะคันนี้นะครับราคาตั้งขายเนี่ยอยู่เพียงแค่1,200,000 บาทกลมๆนะครับผม1,200,000 บาทเท่านั้นเองนะครับราคานี้ราคาเดียวเลยนะครับได้จับจองเป็นเจ้าของ Fortuner คันนี้แน่นอนนะครับผมหากใครสนใจนะติดต่อได้เลยที่เบอร์โทร 080-252-2670 นะครับผมกรเพชรยนต์ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับ โอกาสหน้านะครับ ผมจะมารีวิวรุ่นไหนอีกนะครับ คอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามผมไว้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าที่เข้าดูคลิปของผมนะครับ แล้วโอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ